สวัสดีครับพี่น้องอีป่ายซื่อตามเคยครับผมก็ มื้อนี้ก็มาออกกำลังกายครับผม อ่า มีแต่เฮ็ดคลิปกินคลิปกินเนาะพี่น้องก็มื้อนี้ก็ อยากออกกำลังกายครับผมคือ อ่า การเริ่มต้นการออกกำลังกายของผมเนี่ย มันก็มีมานานแล้วล่ะครับตั้งแต่สมัยผมยังอายุยี่สิบเนาะผมก็เล่นเวทเล่นอะไรมา เรื่อยๆจนกระทั่งมีครอบครัวครับผมพี่น้องก็ ก็เลยห่างเหินจากการเล่นกีฬามาครับผม ครับผม <coughs> แล้วบัดที่นี่ จุด อ่าเขาเรียกจุด ที่ทำให้ผมอ่ากลับมาเล่นใหม่ได้อีก เหมือนเดิมนี่ก็คือว่า เอ่อเมื่อก่อนผมเป็นคนอ่าที่ว่ามาอยู่ ไต้หวันเนี่ยปีกว่าเนี่ยครับ ช่วงเครียดๆเรื่องงานเนาะพี่น้องก็จะมีบ้างครับก็เลยดูดบุหรี่ดูดบุหรี่ดูดอะไรหนักมากครับช่วงเนี้ย จนกระทั่งมาแบบ รู้สึกว่าร่างกายไม่ดีไม่โอเคครับผมไม่โอเค ก็เลยเลิกครับเลิกบุหรี่แบบถาวรเลยครับพี่น้องเลิกแบบหักดิบเลยครับผมอืมหักดิบหักดิบมากหักดิบจนแบบหงุดหงิดแต่แต่ตอนเนี้ยดีขึ้นมาเยอะแล้วครับ ดีขึ้นมาเยอะแล้วแล้วก็ เริ่ม อยากออกกำลังกายครับผม เหลือเวลาอีกประมาณปีกว่าๆปีหกเจ็ดเดือนครับจะได้อ่ากลับไป บ้านเราครับไป สู่ครอบครัวที่ มีความสุขอาจจะไม่สมบูรณ์แบบแต่ก็มีความสุขครับผมเพราะว่าพี่น้องก็รู้อยู่เนาะว่า เมื่อไต้หวันน่ะเงินมันน้อยมันอะไรเราก็อุตส่าห์เก็บหอมรอมริบเอาครับผมเออ เก็บหอมรอมริบเอา แล้วก็ ออกกำลังกายไปนำพี่น้อง แล้วก็หนึ่งก็คือว่า เอ่อ อิหยังถึงใดล่ะเมื่อกี้พี่น้อง มันก็ลืมได้บัดนี้ อืม ก็ จุดประสงค์ที่ร่างกายไม่ดีครับก็เลยมาออกกำลังกายแล้วก็เลิกบุหรี่ ครับผม เลิกบุหรี่โดยถาวรแล้วก็ เพื่อครอบครัวนำนะครับเพื่อตัวเจ้าของด้วยครับผม อืม ตอนนี้ก็ เวลาเที่ยงเกือบบ่ายแล้วครับ เวลาเที่ยงเกือบบ่ายแล้ว เวลาเที่ยงเกือบบ่ายแล้วครับผมก็ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าครับพี่น้อง อ่าก็คิดว่ามาออกกำลังกาย อ่าเนี่ย มาออกกำลังกาย ก่อนครับประมาณสัก สักสองสามชั่วโมงครับพี่น้องมาออกให้มันเหนื่อยๆให้มันไม่เมื่อยแล้วก็ ไปอาบน้ำเอ้ยไปกินข้าวก่อนครับผมกินข้าวแล้วก็จะอาบน้ำอันนี้ก็เป็นอ่าคนคนไต้หวันนะครับเป็นเอ่อ เทควันโดอะไรเขาเนี่ยแหละอืมเทควันโดอะไรเขาเนี่ยแหละ อยากเจอมวยไทยไหมเหล่า <laughs> มวยไทย อืมครับผมก็นี่แหละครับ จุดประสงค์ที่ต่อไปก็จะออกกำลังกายบ่อยๆ ทุกๆ อาทิตย์ทุกเสาร์อาทิตย์ครับผม จันทร์ถึงศุกร์นี่ก็ทำงานก็ไม่ได้ออกแน่นอนครับ ไม่มีเวลาอยู่แล้วครับผมเลิกงานห้าโมงก็ วันไหนขยันก็จะมีบ้างครับห้าโมงก็อาจจะมาวันละครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งรอดูสถานการณ์ครับผม ก็ อยากบอกพี่น้องครับผู้ใดที่ดูดบุหรี่หรือเลิกเลิก บ่ได้อะ ผมก็ ผมก็โอ้โหสูบมาก็พอสมควรนะครับ ก็ถามว่าทำไมถึงเลิกได้ เพราะว่าหนึ่ง หายใจบ่อิ่มพี่น้องหายใจบ่บ่บ่คล่องบ่คล่องและละเออเลยแบบหายใจไม่ปกติดูดเยอะแล้วก็คล้ายๆแบบ เครียดแล้วก็ดูดดูดพอดูดดูดไปดูดดูดไปเอ้ยไม่รู้สึกไม่ดีผมก็เลยแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็มีหลานด้วยครับผมอืมหลานกำลังน่ารักก็เลยแบบเออ เรามาอยู่แบบเนี้ยเรากลับไปบ้านเราเราต้องไปอยู่กับครอบครัวต้องไปอยู่กับหลานเลี้ยงหลานเลี้ยงอะไรให้เขาได้ดีให้อยู่กับเขาไปนานๆอยู่กับลูกกับเมียไปนานๆกับแม่ไปนานๆนะครับเนาะคิดแบบนั้นเอาพี่น้องอืมจั่งใดก็เซาซะดูดออกมามีแต่ควันออก อ่าแล้วก็ เปลืองเงินครับผม เปลืองเงินเปลืองทองครับผม ผมนี่อายุสี่สิบสองแล้วครับจะสี่สิบสี่จะสี่สิบสามแล้วครับผมเนี่ยเห็นป่ะพี่น้อง ร่างกายผมก็ยังว่าผมฟิตอยู่นะฮะอืมครับจังไดก็ฝากด้วยเด้อครับอีป่ายซื่อครับผมอ่าคลิปต่างๆนานาก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับผมขอเวลาแค่ผมกลับไปอยู่บ้านผมก็จะสร้างคลิปสร้างอะไรที่แบบมีอ่าเขาเรียกอะไรครับแบบ คลิปที่มีประโยชน์มีอะไรครับผมชอบการการเกษตรด้วยนะครับผมผมก็กลับไปบ้านก็จะไปทำการเกษตร หลายๆอย่างมีทุนแค่ไหนก็จะทำไปเรื่อยๆครับผมแต่จังใดก็ฝากให้พี่น้องติดตามผมด้วยครับเพราะว่าอีกประมาณปีกว่าเนี่ยผมก็จะมีคลิป ก็ไม่ได้คลิปอะไรมากมายส่วนมากจะเป็นคลิปกินหรือว่า คลิปออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับถึงเวลาไปหาปลาก็จะมีบ้างครับแต่ช่วงนี้ไปหาไม่ได้ครับผมเออแล้วอีกประมาณสักพักหนึ่งครับเดี๋ยวได้ไปหาแน่นอนไปกลางม่องครับพี่น้องกลางตะข่ายโอเคครับฝากเลยด้วยครับผม อีป่ายซื่อครับผมสวัสดีครับ